ช่วยกันร้องด้วยนะครับ อายุไม่ว่างก็ร้องเลยนะ
อยู่บำรุงครับผม
เอาใครมีป้ายไฟยกขึ้นมาชูหน่อยแล้วสูงๆเลย
ไอ้นี่ป้ายชูมือ
จะปล่อยให้เธอไม่สบายจะปล่อยให้เธอต้องตัวร้อนให้เดือดให้ร้อนให้นอนคนเดียวได้ยังไงว่าไง อากาศมันหนาวขนาดนั้นจะอุ่นแค่ไหนจะมีฉันให้เธอหลับฝันด้วยอุณหภูมิที่ผ่อนคลาย
ถ้าเผื่อว่าร้อนก็บอกฉันถ้าหากว่าหนาวก็บอกกันหากอุ่นจะหนาวแค่อยากจะแพ้ไม่เป็นไร ให้เธอได้ยิ้มและหลับฝันจับมือเธอไว้ข้างกายฉันให้เธอได้รู้มีคนคนหนึ่งไม่ไปไหน
ว่าไงครับพร้อมกันมา
ฉันยังไม่ไปไหน ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสักคนได้ไหมให้เธอต้องพักหลับเลยไปกับฉัน
ขอฉันเพื่อรุงเพื่อรัง
ได้ไหม นวดไหลได้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี เหนื่อยก็คงหายดี กลับมาจากวันนี้
อ้าวสวัสดีครับ
เธอใช่ไหมอย่าลืมติดตามที่วางไว้เธอจำได้ไหมที่เธอเคยทำเมื่อวันวาน เมื่อวันที่ฉันไม่มีใครให้เธอเธอนั้นไม่ไปไหนตื่นมาจากฝันก็มีมือเธอจับเอาไว้ เอาความอ่อนล้าไว้ตรงนั้นปล่อยความอ่อนว้างไว้กับฉันปล่อยใจให้ฉันได้ดูแลเธอทั้งหัวใจ เมื่อเธอได้ฟื้นขึ้นจากฝันเมื่อเธอได้แข็งได้แรงนั้นตื่นมาจะรู้ว่ามีบางคนกอดเธอไว้
ว่าไงครับ
ฉันจะกอดเธอไว้ ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอลองพักหลับเพลินไปกับฉันขอชุบอารมณ์พลังได้ไหมรังเกียจฉันไหมนวดไหลได้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี เพื่อกลับมาจากฝันดี ให้ฉันได้ดูแลเธอ ได้ไหมให้ฉันได้ทำตามใจ เสียที ก็มีแต่เธอที่แสนดี จะอยู่กับเธออย่างนี้ ไม่ไปไหน ขอดูมือหน่อยแล้ว
เดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งท่อนนะครับให้ทุกคนช่วยกันร้องดังๆเลยนะ
ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อน
ดังๆข้างหลัง
ใช่ไหม ให้เธอลงพักหลับเลยไปกับฉัน ถอดชุดเพื่อรุงพลังได้ไหมรังเกียจฉันไหมลวดไหลได้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี กลับมาจากฝันดี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครั
ขอบคุณค่ะ
บ ขอบคุณมากครับ น่ารักจริงๆเลย เอาไงดีช่วงนี้
ค่ะที่จบไปนะคะอยู่บำรุงนะคะก็เป็นเพลงจากคุณ
ครับผม
พี่
ว่าน
น้องว่านธน
ว่าน
ใช่ค่ะ
กฤตครับ
พี่ว่านธนกฤษ
เรายืมยืมมาร้องยืมมาร้องนะคะเดี๋ยวเพลงต่อไปคงจะต้องให้
ให้ใครดีครับ
ให้ ให้ใครนะคะ โอเคให้นัททิว
เหมือนเหมือนรู้ว่ามีธุระต่อ
ไม่ค่อยเสียสละเลยนะ
ขออนุญาตร้องก่อนเป็นคนแรกนะครับผมก็เพลงใน The Winners Project นี้นะครับก็ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับก็คือเพลงเมื่อฉันได้บอกรักเธอไปแล้วนะครับถ้าเกิดแฟนๆ เอ เอฟ คนไหนนะครับร้องตามกันได้นะครับก็ช่วยกันร้องแล้วกันนะครับผมไปฟังกันเลยดีกว่าครับ หวังว่าทุกคนจะชอบเพลงเพลงนี้นะครับ เก็บรักเอาไว้ในใจบอกใครไม่ได้ นั่นคือความลับที่ฉันต้องซ่อนเอาไว้ ตั้งแต่รู้ตัวเอง ว่าความสัมพันธ์เปลี่ยนไป ทำได้เพียงเก็บไว้ในใจอย่างเดิม ปล่อยวันเวลาให้เดินและเวียนหมุนผ่าน ปล่อยที่ว่างตรงกลางกันเราอยู่อย่างนั้น อาจเป็นเพราะทุกวัน ที่มีเธอเคียงข้างฉัน เพียงแค่นั้นให้ฉันได้พออุ่นใจ แล้วทำไม วันนี้ไม่เหมือนกับที่ผ่านมาลมหายใจ รอยยิ้มและสายตา เธอไม่ฉันเพลอใจ บอกคำว่ารักไป และคำตอบคำนั้น ไม่รู้จะเป็นอย่างไร ไม่ได้ยินคำถามที่ได้หลุดปากออกจากหัวใจ ฉันขอโทษจริงๆที่บังคับใจไม่ไหว ต่อไปจะมองหน้าเธอยังไงเมื่อฉันได้บอกรักเธอไปแล้ว ขอบคุณทุกคนมากนะครับ หากรักของฉันคนนี้ไม่มีค่าพอ อยากจะขอให้เธอจบลงไว้ที่ตรงนั้น ให้เธอเหมือนเมื่อวัน ที่เธอเคยเคียงข้างฉัน เพียงแค่นั้นให้ฉันได้พออุ่นใจ แล้วทำไม วันนั้น ไม่เหมือนกับที่ผ่านมา ลมหายใจ รอยยิ้มและสายตา ทำให้ฉันเพ้อใจ บอกคำว่ารักไป ช่วยผมร้องหน่อยครับ และคำตอบคำนั้น ไม่รู้จะเป็นอย่างไร ฉันขอโทษจริงๆที่บังคับใจไม่ไหว ต่อไปจะมองหน้าเธอยังไงเมื่อฉันได้บอกรักเธอไปแล้ว โอ้โหขอบคุณมากครับ ทุกคนสุดยอดมากครับ สุดยอดจริงฮะ ต้องบอกว่า The Winner Project เป็นการทำงานที่ผมมีความสุขมากๆขอบคุณทุกคนมากนะครับ พร้อมกันครับ แล้วทำไม วันนั้นไม่เหมือนที่ผ่านมาลมหายใจ รอยยิ้มและสายตา ทำให้ฉันเพ้อใจ บอกคำว่ารักไป คำตอบคำนั้น ไม่รู้จะเป็นอย่างไร ไม่ได้ยินคำถามที่ได้หลุดปากออกจากหัวใจ ไม่ต้องตอบฉัน เพราะตัวรักมันไม่ไหว แค่เธอเก็บคำนี้ไว้ในใจ ว่าฉันเคยบอกรักเธอ ก็พอ แล้ว ขอบคุณครับ
นัททิวนะครับผมนัททิวนะครับกับเพลงเมื่อฉันได้บอกรักเธอไปแล้ว
ขอบคุณครับ โอ้สุดยอดมากขอบคุณทุกคนมากครับ
ไม่ธรรมดาจริง
อ่า
ครับผม
ๆนี่เป็นการร้องเดี่ยวคนแรกของงานวันนี้ของเรานะฮะยังอยู่กับ
ครับ
Hot Live Studio อยู่นะครับอยู่กับโบนและปอนนะฮะแล้วก็
ครับ
เรา The Winner Project
ครับ
ถูกต้องนะฮะแต่ว่าที่เราขึ้นมาก่อนเนี่ยนะครับมาเซอร์ไพรส์แฟนๆครับผมมาแจกซีดีแผ่นตัดแผ่นนี้นะครับที่
นะครับ ครับผม อ่
ครับผม
นัททิวเขาเซ็นไว้ให้แล้วนะครับผมแล้วแจกนัททิวก่อนใครเลยแล้วกัน
า ไม่
ครับผม
ถูกต้องครับอาจจะให้นัททิวเนี่ยช่วยจัดหน่อย คนเดียวเท่านั้นนะครับรอลุ้นว่าใครจะได้ไปนะครับสำหรับแผ่นตัดแผ่นนี้
เราคนที่ อ่า ครับ
หาซื้อไม่ได้นะครับจะบอกให้
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวให้พี่ปอดูครับ
นางสาววิลาสินีปฐมไพบูลย์ชื่อเล่นชื่อเจี๊ยบครับศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า สอง ห้า
คุณวิลาสินีชูมือหน่อยครับ
อยู่ไหมเอ่ย
มาอาถ้าชูปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวโดนตบของมาอ๋อ
อยู่นี่ ทำไมไม่ตื่นเต้นอะไรเลยมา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 เร็ว
คุณ เดี๋ยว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 เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวให้มารับทางด้านข้างเลยดีกว่าจะได้ไม่ลำบากอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณวิลาเดี๋ยวดูกันไปเพลินๆก่อนเดี๋ยวช่วงท้ายเข้ามารับแล้วกันเพราะเดี๋ยวถ้าออกจากที่เนี่ยลุกเสียม้าเลย
อ่าอ่า อ่า
เดี๋ยวจะเสียที่แพงไปนะครับ
แล้วเข้ามาไม่ได้ ลุกลุกเสียม้าลุกเสียม้า
อ่าถูกต้อง ครับผมก็ขอบคุณด้วยนะ
นะครับ ใช่เดี๋ยวให้นัททิวฝากอะไรถึงแฟนๆทิ้งท้ายหน่อย
ครับ ได้ครับผมก็ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าหลังจากที่คอนเสิร์ต
ครับผม
The Winner จบไปแล้วเนี่ยพวกเราทั้งหกคนจะได้มีโอกาสมาร้องเพลงให้กับแฟนคลับทุกๆคนได้ฟังอีกเมื่อไหร่พร้อมๆกันอีกนะครับแต่ว่าก็คืออยากจะบอกว่าในที่นี้จริงๆว่าการทำงาน
ครับ
The Winner Project คือในที่ผ่านมาผมได้ทำงานมาหลายโปรเจกต์ครับ
ครับ
โปรเจกต์นี้เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ผมทำงานและมีความสุขมากๆจริงๆ
อืมอืม
ผมมีความสุขที่ได้ทำงานร่วมกับพี่ๆที่มีความสามารถทุกๆคนแล้วก็
ครับผม
ดีใจจริงๆที่ได้
อ่า
ได้พบเจอกับนอกจากแฟนคลับของผมเองแล้วที่ตามให้กำลังใจทุกงานเนี่ยผมดีใจที่ได้เห็นแฟนคลับของเอทุกรุ่นนะครับขอบคุณมากที่มาให้กำลังใจพวกเราเสมอนะ
อ่า
โอ
ครับ
ครับผมและนี่
้
ขอบคุณมากครับ
นัททิวครับผมขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่
แล้วเจอกันครับนัททิวครับ
เอาเป็นว่าเวลางวดเข้ามา